ฟังเพลิน Learn Around Saisawan Podcast โดยสายสวรรค์ขยันยิ่ง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะทักทายไปยังคุณผู้ฟังทาง YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่งและคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ FM 97 MHz ค่ะ วันนี้จะมาชวนคุยถึงเรื่องที่อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้เลยนะคะใครที่ติดตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์ให้ประชาชนนั้นลงทะเบียนเพื่อที่จะจองคิวรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ฟรีจากรัฐบาลเนี่ยนะคะในห่วงแรกก็จะเป็นการเปิดให้ลงทะเบียนใน Line Official หมอพร้อมแล้วก็ในอีกหลายช่องทางในกรณีที่บางคนไม่ถนัดการใช้โซเชียลต่างๆไม่ถนัดก็สามารถที่จะบอกอสม.บอกอสส.หรือว่าแจ้งไปที่โรงพยาบาลในจังหวัดเป็นโรงพยาบาลประจำในการไปรักษาพยาบาลอยู่แล้วก็มีประวัติของท่านอยู่นะคะก็มีการรณรงค์มาพักหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าข่าวที่สร้างความฮือฮาแล้วก็สร้างความชื่นชมในภาครัฐรวมไปถึงประชาชนก็เห็นการทำงานของจังหวัดลำปางค่ะที่โดดเด่นมากๆในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะข้อมูลเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 วันนั้นที่เป็นข่าวลำปางฮือฮาโด่งดังเลยเนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนจองรับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ทั่วประเทศออกมาค่ะทีนี้สูงสุดเป็นกรุงเทพมหานครซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าเป็นจังหวัดที่มีประชากรสูงสุดอยู่แล้วนะคะและในบรรดา 77 จังหวัดเนี่ยก็ต้องถือว่ากรุงเทพมหานครบริหารราชการแผ่นดินแตกต่างจากอีก 76 จังหวัดเพราะฉะนั้นถ้าแยกกรุงเทพออกไป 76 จังหวัดที่เหลือมีจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนสูงสุดในประเทศนั่นก็คือจังหวัดลำปางค่ะคือในชาร์ตทั้ง 77 จังหวัดเนี่ยเป็นที่ 2 วันนั้นตัวเลขอยู่ที่ 223,976 รายนะคะซึ่งวันนั้นกรุงเทพมหานครอยู่ที่ 516,282 รายค่ะโดยการลงทะเบียนในกลุ่มแรกนี้นะคะเป็นกลุ่มที่เปิดรับลงทะเบียนสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ที่อยู่ใน 7 กลุ่มโรคเรื้อรังคือมีโรคประจำตัวอยู่ดังนั้นเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะและผู้สูงอายุก็เป็นวัยที่อ่อนไหวมากที่ถ้าได้รับเชื้อโควิด -19 เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบรุนแรงเพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงเวลาเนี่ยค่ะที่มีการเผยแพร่เรื่องการลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนนี้ออกมาคุณผู้ฟังคงจะนึกออกนะคะว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่ คนในสังคมเนี่ยมีความคิดเห็นแตกต่างหลากหลายเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 มีคนกลัวการฉีดวัคซีน มีคนปฏิเสธการฉีดวัคซีน มีคนรอบางยี่ห้อ ไม่เอาบางยี่ห้อ คืออยากจะเลือกวัคซีนที่ตัวเองฉีด เพราะฉะนั้นกระแสต่างๆ ไม่ว่าจะในข่าวหลักๆ ถ้าเกิดว่าในต่างจังหวัดก็อาจจะยังดูทีวีเป็นหลัก อาจจะยังอ่านหนังสือพิมพ์กันอยู่ อาจจะยังฟังข่าววิทยุกันอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนหนุ่มคนสาวหรือว่าคนที่ถนัดใช้โซเชียล ก็จะมีข้อมูลหลั่งไหลในโซเชียลนี่เยอะมาก เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาของคนที่ไม่มั่นใจต่อการฉีดวัคซีนจึงสูงมากตามไปด้วย แต่จังหวัดลำปางทำได้อย่างไร คนก็เลยพยายามจะหาคำตอบ เพื่อที่จะได้รู้เบื้องหลังความเป็นมาเป็นไปนะคะ ว่าคนลำปางเขาคิดยังไง เขาทำไมถึงได้ให้ความร่วมมืออย่างสูงมาก แล้วก็ทำไมเขาไม่กลัวการฉีดวัคซีน ทำไมตัวเลขถึงโดดจากจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศเยอะมากขนาดนั้นนะคะ คนก็เลยพุ่งเป้าไปที่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยต้องไปดูที่พ่อเมืองก่อนเลย ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด เพราะว่าในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยคนที่ควบคุมสถานการณ์หรือว่าเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในแต่ละจังหวัดแบบมีอำนาจเต็ม ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วจังหวัดลำปาง ในเวลานี้ผู้ว่าราชการจังหวัดคือใคร ก็คือคุณณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร จำได้ใช่ไหมคะชื่อนี้ คนไทยจำได้รู้จักท่านกลายเป็นคนดังมาตั้งแต่สมัยที่ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย แล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์ระดับโลก นั่นก็คือเป็นภัยพิบัติที่นักฟุตบอลเยาวชนที่หมูป่าอะคาเดมี่กับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนเข้าไปติดอยู่ในถ้ำหลวง เป็นเหตุการณ์ความเป็นความตาย แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ดังไปทั่วโลก แล้วก็นักกู้ภัยนักกู้ชีพหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง อาสาสมัครจิตอาสา เดินทางมาจากทั่วโลกหลั่งไหลไปที่เชียงราย ไปอยู่กันที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เพื่อที่จะปฏิบัติการกู้ภัยครั้งนี้ เหตุการณ์ระดับโลกครั้งนั้นนะคะ คนที่บัญชาการเหตุการณ์อยู่ที่ถ้ำหลวง อยู่ที่พื้นที่ อยู่ที่จังหวัดเชียงราย ก็คือผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ถึงได้มีฉายาเรียกกันมานับจากนั้นจนบัดนี้ว่าผู้ว่าหมูป่าไงล่ะคะ พอมาถึงเรื่องของการลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วก็มีรายงานออกมาเป็นที่ประจักษ์ถึงผลงานในครั้งนี้อีกเนี่ยนะคะ เรื่องเข้าสบค เรื่องเข้ารัฐบาล นายกรัฐมนตรีถึงกับเอ่ยชื่นชมจังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องเอ่ยชื่นชมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางด้วยนะคะ นักข่าวก็พากันไปสัมภาษณ์ท่าน ท่านก็เปิดเผยอย่างนี้ค่ะว่า ท่านก็เปิดเผยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆเป็นการทำงานแบบบูรณาการทำงานร่วมกันในการรณรงค์ให้ความรู้ทั้งเรื่องวัคซีนและก็การฉีดวัคซีนโควิด -19 ของจังหวัดลำปางนะคะท่านก็บอกว่าคนที่เป็นกำลังสูงสุดนั่นก็คืออสม.ที่ทำงานกันอย่างหนักถือว่าเป็นเสาหลักในการขับเคลื่อนการทำงาน นโยบายก็คือชาวลำปางต้องได้รับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดและเร็วที่สุดคือประมาณ 500,000 คนจังหวัดลำปางจึงมีการบริหารจัดการแล้วก็เป็นผลสำเร็จอย่างที่เห็นนะคะโดยเบื้องต้นเนี่ยหน่วยงานสาธารณสุขนำเข้าข้อมูลสุขภาพของประชาชนเข้าระบบข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจองการฉีดวัคซีนให้สอดรับกับศักยภาพของหน่วยบริการและจองวัคซีนจากรัฐบาลให้เพียงพอกับจำนวนประชาชนของจังหวัดลำปาง อันนี้คือการทำงานเบื้องต้นเลยนะคะซึ่งมีการทำเรื่องฐานข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จองวัคซีนให้เพียงพอ พอมีความพร้อมเรื่องวัคซีนพอแม่นยำในเรื่องของฐานข้อมูลแล้วเนี่ยทีนี้ก็ทำงานเชิงรุกกันต่อเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็นำไปบริหารจัดการในเรื่องต่างๆตามแนวทางของตัวเองเป็นระเบียบเป็นระบบมีแบบแผน ทีนี้อสม.ก็กระจายกันลงพื้นที่ในหมู่บ้านแบบเคาะประตูบ้านเลยนะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลไปอธิบายเรื่องการฉีดวัคซีนให้ประชาชนทราบแล้วก็ยืนยันการฉีดวัคซีน ถ้าใครปฏิเสธการฉีดวัคซีนก็จะต้องมีการลงนามยืนยันในเอกสารด้วยซึ่งประชาชนสามารถแจ้งความประสงค์จองการฉีดวัคซีนได้2ช่องทางก็คือการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือว่าให้ทางอสม.หมออนามัยครอบครัวช่วยลงทะเบียนให้นะคะก็เลยกระจายกำลังปูพรมกันเคาะประตูบ้านแล้วก็บอกคนกลุ่มแรกที่สำคัญก็คือผู้เฒ่าผู้แก่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยทั้งหลายนะคะก็เลยได้เรื่องมาเป็นแบบนี้ทางนายแพทย์ประเสริฐกิจสุวรรณรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางบอกว่ายอดจองวัคซีนจำนวน 200,000 รายเศษอันนี้ตัวเลขวันนั้นเนี่ยนะคะยืนยันว่าทั้งหมดเป็นฐานข้อมูลที่มาจากการสำรวจและความประสงค์ของประชาชนที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุกับ7โรคเรื้อรังวัคซีนอาจจะไม่ได้ครบทุกคนแต่คาดว่าถึง 95% เนี่ยได้แน่ดังนั้นท่านก็บอกว่าอยากให้ชาวลำปางทุกคนรู้ว่าวัคซีนตัวที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดเข้าร่างกายแล้ววัคซีนทุกตัวมีความปลอดภัยมีประสิทธิภาพที่ดีพอเพราะฉะนั้นระบบที่กระทรวงสาธารณสุขออกแบบไว้จะมีการเฝ้าระวังและดูแลในเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆก็เลยเชิญชวนให้ประชาชนมาฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดเพราะนี่คือทางรอดของมนุษยชาติทางรอดจากปัญหาโควิด -19 ท่านตั้งเป้าจูงใจชาวลำปางอย่างนี้เลยนะคะว่า ชาวลำปาง ถ้าเราฉีดได้ครบ 500,000 คน เราจะเปิดหน้ากาก และเราจะมานั่งทานอาหารร่วมกันฉลองกัน เนี่ยแหละค่ะ คำเชิญชวนจูงใจแบบนี้ เชื่อเหลือเกินว่าพอใครฟังก็มีความหวัง แล้วพอใครฟังก็อยากจะให้ถึงวันนั้นโดยเร็ว จึงให้ความร่วมมือกันเยอะมากแบบที่เราเห็นนะคะ ทั้งๆที่จังหวัดลำปางเนี่ยไม่ใช่จังหวัดที่อยู่ในสถิติ Top 5 Top 10 อะไรของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 เลยนะคะ แล้วก็ณวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในข่ายที่เป็นจังหวัดที่น่าเป็นห่วงเท่ากับอีกหลายๆจังหวัดนะคะ แต่ว่าประชาชนชาวลำปางให้ความร่วมมือแล้วก็ไม่กลัววัคซีน ยังมีอีกเรื่องนึงที่น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้กลัว เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ฟังจำได้ใช่ไหมคะ ที่มีการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นคนด่านหน้าที่จะต้องสัมผัสกับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อ แล้วก็มีการฉีดวัคซีนซีโนแวค และปรากฏว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ลำปางนะคะ มีผลข้างเคียง โอ้เป็นข่าวใหญ่โตเลยตอนนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการสรุปโดยทางกระทรวงสาธารณสุข ทางกรมควบคุมโรค ตลอดจนสบค.ก็ออกมาแถลงย้ำว่ามีความปลอดภัยในตัววัคซีนไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าผลข้างเคียงนั้นเกิดขึ้นได้ ยังสรุปว่าให้ฉีดต่อไปได้ นี่ก็คือเป็นข่าวที่ลำปางแท้ๆเลยนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นที่จังหวัดระยอง แล้วก็จุดอื่นๆอีกที่มีข่าวมาโดยตลอด แต่ว่าชาวลำปางกลับ ฟื้นความมั่นใจมาได้ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่ไม่ธรรมดา แล้วก็น่าจะเป็นจังหวัดที่ถูกมองเป็นต้นแบบในการใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ แล้วก็การสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชนในกระบวนการการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีค่ะ เรื่องนี้มีคนนำมาสรุปวิเคราะห์ แล้วก็ถอดบทเรียนความสำเร็จตรงนี้มากมายนะคะ มีทั้งที่เป็นสกู๊ปในรายการข่าวโทรทัศน์ มีทั้งบทสัมภาษณ์ต่างๆ แล้วก็มีบทความต่างๆมากมายนะคะ อย่างเช่น เพจ Facebook ดัง Drama Addict เขียนไว้ว่าเบื้องหลังความ Genius 9 ข้อ ลำปางจองวัคซีนพุ่งอันดับ 2 ของประเทศนะคะ โดยไล่เรียงถึงกลยุทธ์ความสำเร็จของจังหวัดลำปางออกมาเป็นข้อๆดังนี้ค่ะ 1 คือ สสจ.ก็คือสาธารณสุขจังหวัดเข้มแข็ง ประกาศเป็นนโยบายว่าทุกอำเภอต้องลงทะเบียนขอรับการฉีดวัคซีนให้เสร็จก่อน 8 พฤษภาคม 2564 2. ให้ทุกคนลงทะเบียนหมอพร้อมเพื่อดูยอดจองว่าเข้าได้จริงเท่าไหร่ ซึ่งเป็นไปตามคาดว่าหมอไม่พร้อมค่ะ 3. IT โรงพยาบาลลำปาง ทีมนี้ก็เก่ง รับผิดชอบสร้างโปรแกรมสำรองเรียกว่าลำปางพร้อม เชื่อมต่อกับระบบที่ใช้ได้โดยรวมทั้งหมดหลายๆระบบของจังหวัดนะคะ ซึ่งก็ทำเสร็จตั้งแต่เมษายน 2564 ข้อที่ 4 ประชาสัมพันธ์ถึงความปลอดภัยของวัคซีนทุกสื่อ โดยเน้นที่เจ้าหน้าที่ที่เกษียณแล้ว แล้วก็ญาติเจ้าหน้าที่ค่ะ 5. ให้อสม.เดินเคาะประตูบ้าน ถามว่าลงทะเบียนรับวัคซีนหรือยัง ถ้าต้องการลงแต่ลงไม่ได้อสม.จะขอ ID หรือว่าขอเลขบัตรประจำตัวประชาชน เอาไปให้โรงพยาบาลตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ไปลงในโปรแกรมสำรองให้ 6. เปิด call center 12 คู่สาย เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ รองรับคนลงทะเบียนไม่ได้ ให้โทรจองวันเวลารับวัคซีน 120 คนต่อชั่วโมง ตามที่เคยทำสถิติไว้ โดยคีย์ในโปรแกรมสำรองลำปางพร้อม 7. ใช้เจ้าหน้าที่ที่ได้ลดงานจากการระบาด เช่น ทันตกรรม เวชกรรมฟื้นฟู OR เวชกรรม มาผลัดกันเป็นคนรับโทรศัพท์ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเจ็บป่วยจากระบบ HIS แล้วก็นัดวันฉีด 8 ก็คือข้อมูลในโปรแกรมสำรองลำปางพร้อม จะลิงก์เข้าหมอพร้อมโดยอัตโนมัติ เมื่อหมอไม่แฮงก์นะคะ เรียกว่าถ้าหมอไม่พร้อมแต่ลำปางพร้อม ก็ backup ไว้ตลอด พอหมอพร้อมเมื่อไหร่ส่งเข้าทันที 9. สสจ.ติดตามผลใกล้ชิด ต้องมีการรายงานทุกอำเภอทุกวัน นี่ก็คือกลยุทธ์ที่ไล่เรียงมาให้เห็นว่าทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง และการทำงานเป็นทีมของที่จังหวัดลำปางเขาทำอย่างไร แน่นอนละว่าคนที่เป็นผู้บริหารสูงสุด เป็นผู้ว่า CEO ก็จะต้องมีความสามารถในการบริหารจัดการด้วยแต่ว่าในกรณีนี้การทำงานเป็นทีมสำคัญด้วยนะคะ นั่นก็คือสาธารณสุขจังหวัดเก่ง ทีมโปรแกรมเมอร์ ทีมคอมพิวเตอร์เก่ง ทีมข้อมูลต่างๆเก่ง แล้วก็เจ้าหน้าที่อสม.เนี่ยแหละค่ะ สุดยอดมากๆนะคะ อสม.จังหวัดอื่นๆเขาก็เก่งกันทั้งนั้นละค่ะ เพียงแต่ว่าระบบการบริหารจัดการนะคะ การแจกงาน แล้วก็การขับเคลื่อนในภาพรวมนะคะ นโยบายชัดเจนไหม เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมไหม กำหนดเป้าหมายชัดเจนไหม แล้วก็เห็นภาพเดียวกันทั้งจังหวัดเลยเนี่ย แล้วก็ส่งผลให้เกิดความสำเร็จแบบเนี้ยนะคะ บางจังหวัดก็อาจจะต้องพิจารณาในบางจุดบางแง่บางมุม แล้วก็นำไปพัฒนาได้นะคะ คงจะมีจุดแข็งจุดอ่อนแตกต่างกันไปนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าข่าวที่เกิดขึ้นมาทำให้คนเห็นลำปางโมเดล เป็นต้นแบบที่จะสามารถนำไปขยายผลต่อได้นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูในตัวผู้นำ เราเห็นแล้วภาวะผู้นำของท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ตั้งแต่การได้รับฉายาว่าเป็นผู้ว่าหมูป่าในเหตุการณ์ระดับโลกที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะ มาถึงครั้งนี้มีเพจ Facebook เข็นเด็กขึ้นภูเขาของหมอมิน แพทย์หญิงเบญจพร ตันตสูติ ซึ่งเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น ได้โพสต์ข้อความว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากผู้ว่าลำปาง ซึ่งคุณหมอย้อนไปตั้งแต่บทบาทของท่านเมื่อครั้งที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกับเหตุการณ์ถ้ำหลวง มาจนล่าสุดบทบาทภารกิจของการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง คุณหมอสรุปได้น่าสนใจหนิงเลยขออนุญาตนำมาเผยแพร่ต่อนะคะ เพราะว่าอ่านแล้วก็คือเห็นด้วยแล้วก็ตรงกับใจ คุณหมอบอกว่าท่านเป็นคนที่แสดงออกว่าเป็นตัวอย่างของคนที่เป็นหัวหน้าที่ดี ซึ่งผู้ที่เป็นหัวหน้าหรือพ่อแม่ผู้ปกครอง สามารถเรียนรู้วิธีการพูดและการปฏิบัติต่อผู้น้อยคนรอบข้าง รวมถึงลูกหลานได้นะคะ ข้อที่1คุณหมอยกมาว่าให้เกียรติคนรอบข้าง อันนี้เป็นคุณสมบัติข้อแรก สมัยที่ท่านเป็นผู้ว่าเชียงราย ในการปฏิบัติงานที่ถ้ำหลวง วิธีการพูดของท่านจะสุภาพ เวลาท่านจะขอความร่วมมือในการทำอะไร ท่านจะไม่ได้สั่งด้วยคำพูดรุนแรง แต่จะค่อยๆอธิบายถึงที่มาที่ไป เปิดโอกาสให้ซักถามด้วยความเข้าใจ และในครั้งนี้ท่านก็พูดให้เครดิตทีมงานอสม.และสาธารณสุขด้วย คุณสมบัติข้อที่2 ออกคำสั่งด้วยความเข้าใจเวลาบอกให้คนอื่นไปทำอะไรจะไม่ได้บอกด้วยคำสั่งอย่างเดียว แต่จะมีรายละเอียดในการทำงานในขั้นตอนต่างๆ เกิดความเข้าใจกันและกัน ระหว่างหัวหน้าและคนทำงานมากขึ้น ท่านเข้าใจว่ากลุ่มเป้าหมายในการลงทะเบียน คือผู้สูงอายุ ซึ่งไม่ได้ถนัดในการใช้งานสมาร์ทโฟน ชาวบ้านบางคนก็ไม่มี ก็มีการประชุมทีมไปช่วยอธิบายให้ลงทะเบียนให้ถึงชุมชนแล้วก็ที่บ้านเลยนะคะอย่างที่หนิงเล่าให้ฟังตอนต้นว่าปูพรมเดินเคาะประตูบ้านกันเลย ข้อที่3ก็คือมีความเห็นอกเห็นใจค่ะ เคยดูคลิปให้สัมภาษณ์ช่วงเหตุการณ์ถ้ำหลวง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านพูดอยู่ แล้วฝนตกลงมา ท่านก็บอกคนที่ฟังอยู่ว่าจะหลบฝนก่อนไหม แสดงว่าท่านมีความละเอียดอ่อน ไม่ได้คิดแต่ว่าจะพูดให้เสร็จๆไป ข้อที่4มีความใจดีแต่ก็ไม่ได้ตามใจ ตรงไปตรงมาเด็ดขาดและชัดเจนจำได้ว่าท่านบอกนักข่าวที่มาทำข่าวถ้ำหลวงถึงข้อกำหนดในการทำข่าวที่เป็นการละเมิดสิทธิ์และอาจส่งผลกับการทำงานโดยรวม ท่านพูดว่าขอความร่วมมือ ถ้าต่อไปยังมีบกพร่องจะตักเตือนก่อน แต่ถ้ายังไม่ทำตามจะต้องออกไปนอกพื้นที่คือขอเชิญออก ก็ดูชัดเจนเด็ดขาดดี และข้อที่5คือรับผิดชอบในหน้าที่ค่ะแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งผู้ว่าราชการของจังหวัดไหน แต่ท่านก็ทำหน้าที่เต็มที่ณจุดที่ท่านอยู่ ไม่เกี่ยวว่าเป็นจังหวัดเล็กหรือใหญ่ จะเป็นงานช่วยเด็กๆที่ถ้ำหลวง หรืองานรณรงค์การฉีดวัคซีน ท่านก็ทำเต็มที่ และก็เชื่อว่างานหลายๆอย่างที่ท่านทำแต่เราไม่ทราบข่าว ท่านก็จะทำด้วยความรับผิดชอบเช่นกัน ก็ขอชื่นชมท่านด้วยใจจริง สัมผัสได้ถึงความตั้งใจทำงานของท่าน เป็นกำลังใจให้ท่านและทีมงาน โดยเฉพาะทีมงานสาธารณสุข และอสม.ทุกคนนะคะ ก็คือจากหมอมิน แพทย์หญิงเบญจพร ตันตสูติ จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น เจ้าของเพจ Facebook เข็นเด็กขึ้นภูเขาค่ะ ทีนี้พอย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์แรกที่ทำให้ท่านอยู่ในสปอตไลท์ ก็คือว่าอยู่ในจุดที่ทุกคน จับตามอง และหลังจากนั้นเมื่อผลงานเป็นที่ประจักษ์ก็มีการชื่นชมยอมรับและก็ศรัทธาในตัวท่าน ในช่วงของเหตุการณ์ หมูป่าติดถ้ำหลวงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีบทความหนึ่ง ซึ่งหนิงชอบมาก เป็นการวิเคราะห์ 10 คุณลักษณะภาวะผู้นำของท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ เขียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมานฟูแสง เผยแพร่ในเว็บไซต์มติชนตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2561 นู่นเลยนะคะ แต่ว่า หนิงนึกถึงบทความนี้ แล้วก็สนใจในเรื่องของภาวะผู้นำโดยตรงด้วยนะคะ ก็เลยขออนุญาตนำมาแบ่งปันคุณผู้ฟัง podcast ใน episode นี้ค่ะ 10 คุณลักษณะภาวะผู้นำที่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมานฟูแสงได้เรียบเรียงเอาไว้เป็นข้อๆอย่างนี้นะคะ 1 ก็คือ มีความมุ่งมั่นจริงจังและแน่วแน่ในการทำงานที่ต้องการผลสำเร็จ คิดแล้วต้องทำให้ได้จึงมีการเกาะติดไม่ใช่มีแต่สั่งให้คนอื่นทำหรืออาจเรียกว่าคนลุยอยู่กับผู้ปฏิบัติงานทั้งกลางวันกลางคืนโดยไม่ปริปากว่าเหนื่อย สีหน้าแววตาของท่านบ่งบอกถึงความหวังเสมอเสมือนว่าคิดอยู่ตลอดเวลาว่าต้องทำให้ได้เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกน้องและผู้ร่วมงานดังที่ท่านพูดว่ามีคนถามว่าทำไมผมต้องมายืนอยู่ตรงนี้ตลอดมันเหมือนแม่ทัพรบแล้วเรากำลังจะพ่ายแพ้เราจะเสียพื้นที่ถ้าแม่ทัพไม่ยืนอยู่ข้างหน้าใครจะไปช่วยแม่ทัพรบ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องสู้กันตลอดเราจะเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้ายังไงเราก็จะสู้กันตลอด ผู้ร่วมงานได้ฟังอย่างนี้คงไม่มีใครถอยแน่ๆ ข้อที่2มีวินัยรักษากฎกติกาเป็นคนตรงต่อเวลาการนัดหมายแถลงข่าวแต่ละครั้งแทบไม่ผิดเวลาที่นัดหมายเลยไม่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นแม้ตนเองมีความสำคัญกว่าเช่น เดินตามหลังเจ้าหน้าที่เข้าคิวรอรับประทานก๋วยเตี๋ยวบางวันท่านสวมชุดข้าราชการตากแดดตากฝน เพราะต้องปฏิบัติงานในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดที่อาจจะต้องอยู่ที่ศาลากลางหรือต้องปฏิบัติภารกิจที่จำเป็นอื่นด้วยก่อนที่จะเข้ามาบัญชาการในพื้นที่ คุณลักษณะนี้เป็นที่ทราบในบรรดาผู้ที่เคยร่วมงานกับท่านคือยึดระเบียบวินัยค่อนข้างเคร่งครัด ข้อที่3มีความสามารถในการวางแผนเขาเป็นผู้มองทะลุคิดออกแบบกระบวนการทำงานที่มีความเชื่อมโยงในลักษณะบูรณาการอย่างเป็นรูปธรรมการแจกแจงบทบาทหน้าที่ภารกิจให้แต่ละหน่วยหรือผู้รับผิดชอบแต่ละส่วนมีความชัดเจนสามารถกำกับติดตามประสานกันได้ทุกขั้นตอนความเยี่ยมยอดในการวางแผนนำเด็กแต่ละคนออกจากถ้ำจนถึงโรงพยาบาลที่เสมือนการแสดงที่มีบทกำกับแทบไม่มีสิ่งใดผิดพลาดเป็นที่รับรู้ไปทั่วโลกเราไม่อาจพูดได้ว่าท่านคิดท่านทำคนเดียวโดยลำพังแต่นี่คืออยู่ภายใต้การนำของผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ท่านจึงเป็นแม่ทัพผู้ชนะ ข้อที่ 4 มีความสามารถในการสื่อสาร ท่านพูดทุกอย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม และที่สำคัญคือไม่พูดมากเกินความจำเป็น สิ่งที่ท่านพูดล้วนเป็นสิ่งที่ทำได้ หรือมองในมุมกลับแทบทุกอย่างที่ทำได้คือสิ่งที่ท่านพูด การพูดของท่านมีความจริงจังแฝงอยู่ เช่น คนที่ไม่พร้อมจะทำงานจะลงชื่อแล้วกลับไปเลยก็ได้ ลักษณะเช่นนี้ท่านเคยพูดในช่วงที่มีความขัดแย้งในท้องถิ่น กรณีการก่อสร้างที่เห็นว่าไม่ถูกต้องว่า ผมเซ็นไม่ได้เพราะมันผิดกติกาหมด ผมยอมไปที่ไหนก็ได้ แต่ผมจะไม่ยอมเซ็นโครงการที่ผิดเพราะรู้ว่าผิด ผมยอมย้ายไปที่ไหนก็ได้ ถ้าไปแล้วไม่ปวดหัวอย่างนี้ มีข้อสังเกตว่าในสถานการณ์นี้ในกรณีที่ต้องการให้ทุกคนปฏิบัติตามข้อตกลง ถึงแม้ท่านจะพูดหนักๆ เหมือนกับไม่ประนีประนอม แต่เมื่อมีโอกาสท่านจะใช้คำว่า ผมขอโทษ เสมอ นี่คือวุฒิภาวะที่เป็นแบบอย่างของท่าน ข้อที่ 5 เป็นนักประสานที่มีพลัง การที่มีผู้เกี่ยวข้องในการปฏิบัติภารกิจต่างๆจำนวนมาก และมาจากองค์กรที่หลากหลายทั้งในประเทศต่างประเทศ องค์กรบุคคลจำนวนมากเป็นผู้มีชื่อเสียงระดับโลก นับว่าเป็นเรื่องยากที่จะทำให้ทุกฝ่ายเข้าใจยอมรับอย่างง่ายๆ เพราะคนมีทั้งอัตตา มีทั้งศาสตร์หรือเทคนิคที่ตนเองเคยปฏิบัติมา แต่ต้องนำมาบูรณาการกัน บางกิจกรรมต้องประยุกต์ ปรับให้เข้ากับสถานการณ์เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมภายในถ้ำที่ลำบาก จนมีคนสำคัญระดับโลกหลายคนพูดว่าเป็นสถานการณ์ที่ลำบากที่สุดหากขาดการประสานงานที่ดีย่อมเป็นไปได้ยากที่จะประสบความสำเร็จ ภาพที่ปรากฏในสื่อ ตอนเย็นวันที่ 10 กรกฎาคม 2561 ที่เด็กคนที่ 12 และโค้ชเอกได้รับการส่งตัวถึงโรงพยาบาลนั้น สร้างความปลาบปลื้มยินดีจนบางคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ หลังจากนั้นก็มีแต่คำชมจากผู้นำประเทศ ผู้นำองค์กรภาครัฐ เอกชน คนสำคัญทางการกีฬาทั่วโลก กล่าวชื่นชมกระบวนการช่วยเหลือเด็กภายใต้การนำของท่านอย่างต่อเนื่อง 6. เป็นผู้ให้หรือผู้บริการที่อยู่บนพื้นฐานของความรักความเมตตา เขาพูดถึงเด็กพูดถึงพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างให้เกียรติ ท่านอาจจะพูดแบบขึงขังจริงจังกับผู้ร่วมปฏิบัติงานเพื่อตอกย้ำภารกิจ แต่เราจะไม่เห็นท่านพูดกระทบชาวบ้าน กระทบผู้เกี่ยวข้องกับเด็กๆที่ติดอยู่ในถ้ำเลย ไม่เคยมีคำถามว่าเด็กเข้าไปทำไม ท่านกล่าวว่าเราไม่ได้มองเขาเป็นพระเอกหรือผู้ร้าย เรามองเขาว่าเขาเป็นเด็กน้อย อนาคตเขาจะเป็นคนดีของสังคม นี่คือความเป็นผู้ใหญ่ที่คิดช่วยเด็กที่ประสบภัย ไม่ใช่มัวมาตั้งคำถามเพื่อหาเหตุผลโดยไม่จำเป็นในสถานการณ์วิกฤต การแสดงออกถึงความรักความห่วงใยที่เต็มไปด้วยความเมตตาจึงทำงานอย่างมีความสุขมีกำลังใจตลอดเวลาไม่ใช่เพียงแต่ทำงานตามหน้าที่ค่ะ ข้อที่ 7 มีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจหรือรอบรู้ในหลากหลายศาสตร์ และสามารถนำความรู้ความเข้าใจมาประยุกต์ปรับใช้ได้อย่างเหมาะสม จากประวัติการศึกษาที่ท่านผ่านมาแล้วทั้งด้านวิศวกรรมศาสตร์ นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ตลอดจนวิทยาศาสตร์การสำรวจทางภูมิศาสตร์ ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมท่านถึงคิดออกแบบวางแผน แล้วก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งไม่ได้หมายถึงการให้ความสำคัญในวุฒิปริญญาทางการศึกษานะคะ แต่ค่อนข้างแน่ใจว่าท่านสามารถนำความรู้ที่หลากหลายสู่การปฏิบัติได้จริง การที่ท่านเป็นผู้ที่ใฝ่เรียนรู้ เรียนไม่รู้จบ เป็นนักอ่าน และก็มีประสบการณ์ในการบริหาร การเป็นผู้นำในหลายองค์กร เป็นโอกาสที่ทำให้ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดแล้วก็นำมาใช้ แล้วก็สามารถสัมผัสได้จริงๆ เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวาง ก็คือการเป็นผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายคราวนี้ค่ะ ข้อที่ 8 คือมีความสามารถในการทำงานเป็นทีม เรื่องนี้หนิงคงไม่ต้องพูดซ้ำขยายความจากบทความนี้อีกนะคะ เพราะว่าเราได้เกริ่นกันไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้ว แล้วก็เป็นที่ประจักษ์แล้วถึง2เหตุการณ์ใหญ่ๆ ก็คือหมูป่าติดถ้ำหลวง แล้วก็มาเหตุการณ์ล่าสุดที่ท่านไม่เคยเอาดีเข้าตัว ท่านไม่เคยบอกใครต่อใครว่ามันเป็นความสำเร็จของท่านคนเดียวเลย แต่ท่านให้เครดิตผู้ร่วมงานตลอด แล้วก็มีการวางแผน มีการบริหารจัดการในการทำงานเป็นทีมได้อย่างดีเยี่ยม ถึงได้ออกมาในเหตุการณ์ล่าสุดนี้กับการลงทะเบียนรับวัคซีนโควิด-19 ที่ลำปางด้วยนั่นเองนะคะ ข้อที่ 9 มีความโปร่งใสในการทำงานค่ะ การที่ท่านมีความกล้าพูด กล้าทำทุกอย่างอย่างเปิดเผย พร้อมกับแจ้งหรือแถลงข่าวเป็นประจำ ซึ่งแต่ละครั้งท่านจะพูดจากสิ่งที่เป็นการปฏิบัติ ไม่อ่านโน้ต ไม่มีโพย ทุกอย่างอยู่ในสมอง ไม่เตรียมการในลักษณะปิดบังข้อมูล แต่สิ่งใดที่ท่านเห็นว่าไม่ควรถูกเปิดเผย ท่านก็จะแจ้งให้ทราบก่อน สิ่งหนึ่งที่ผู้ติดตามข่าวสารไม่พบก็คือการให้สัมภาษณ์หรือให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเป็นส่วนตัวในลักษณะเลือกปฏิบัติ ทุกครั้งท่านจะให้สัมภาษณ์พร้อมๆกัน หรือแถลงข่าวเป็นระบบเท่านั้น จึงไม่มีใครแย่งข่าวจากทุกท่านได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือการไม่รับความช่วยเหลือหรือรับบริจาคเป็นตัวเงิน นับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมในวิธีการที่อาจจะมีความเสี่ยงต่อการทุจริตค่ะ และข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายคือมีความกล้าหาญตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ในวันที่ 13 ของการช่วยเหลือเด็กหลังจากที่มีอดีตทหารหน่วยซีล ซึ่งเป็นจิตอาสาเสียชีวิตจากการดำน้ำในถ้ำ ผู้เกี่ยวข้องและผู้ติดตามข่าวสารจำนวนมากช็อก เหมือนกับจะเริ่มคิดว่าจะเอาอยู่ไหม สถานการณ์บีบรัดให้เกิดการตัดสินใจว่าจะรอความพร้อม รอน้ำลดต่อไป จะรอความช่วยเหลืออื่นใดจากต่างประเทศหรือไม่ สิ่งที่คนจำนวนมากคิดไม่ถึง คือการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะต้องช่วยเด็กออกมาให้ได้ก่อนที่ฝนจะตกหนักอีกรอบหนึ่งคือรอต่อไปไม่ได้ ซึ่งแน่นอนว่าการตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่กับการมีผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำหรือดำถ้ำตลอดจนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ และก็หน่วยซีลที่มีความเชี่ยวชาญสูงสุดของไทยร่วมปฏิบัติการ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เราได้เห็นผู้ว่าณรงค์ศักดิ์อยู่หัวแถวในสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เนื่องจากมีความเสี่ยงมากที่สุดจนกระทั่งปฏิบัติการนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์อย่างเรียบร้อยและเด็กทุกคนก็ปลอดภัยนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาถอดบทเรียนกลยุทธ์นักบริหารและนักปกครองของคุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร จากผู้ว่าหมูป่ามาถึงความสำเร็จของการรณรงค์ฉีดวัคซีนโควิด -19 ของชาวลำปางในรอบนี้นั่นเองค่ะ ติดตามฟังเพลิน Learn Around Saisawan Podcast ย้อนหลังตอนอื่นๆ รวมทั้งรายการสาระความรู้อื่นๆได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง ฝากกด Subscribe Like Share เพื่อติดตามกันได้อย่างใกล้ชิด และแบ่งปันให้เพื่อนๆและคนที่คุณรักด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ฟังเพลิน Learn Around Saisawan Podcast โดยสายสวรรค์ขยันยิ่ง